แล้วคุณผู้ชมเห็นด้วยป่ะฉันไม่เห็นด้วยนะอันนี้ฉันไม่เห็นด้วยนะ ฉันว่ามันเกินไป มึงอยู่กับเขาอ่ะ มึงเวลามึงเงี่ยนขึ้นมามึงเยเขาอ่ะไอสัตว์ พอมึงเบื่อเขามึงมาทำอย่างเงี้ยไอสัตว์ มึงเป็นผู้ชายอ่ะ มึงมีความเป็น สุภาพบุรุษหรือเปล่า ฉันไม่เห็นด้วยหรอกนะคุณผู้ชม ฉันจะมากินแบบหมี่แห้งต่อ ฉันไม่ค่อยสบายฉันเวียนหัวมาก เวียนหัวมากคุณผู้ชม กินแบบหมี่แห้ง เฮ้ย ยืนแล้วจะล้มฟาดพื้น เนี่ย ใส่พริกข้างหน่อย กินให้มันหายเวียนหัว เอ๊ะหรือว่าเส้นเลือดในสมองเราจะแตกวะ มันปวดหัวเหมือนมีอาการสมองบวม เหมือนว่าสมองจะบวมอาการเหมือนสมองบวม ผู้ชายมันไม่ได้เป็นสุภาพบุรุษเนี่ย ผู้ชายแบบนี้เหี้ย บะหมี่แห้งอ่ะ อยากให้คุณผู้ชมดู กระเทียมเจียวเขาอร่อย แล้วเขาก็มีหนังเป็ดอ่ะทอดอ่ะอร่อยมาก คือเจ้านี้เขาทำอร่อยอ่ะเจ้านี้ เขามีช้อนดำมาให้ เจ้านี้เขาเคยขายในห้างนะแล้วเขายกเลิก เหมาะห้างแบ่งเปอร์เซ็นต์เยอะ เขาก็เลยมาขายที่บ้านเองเลย ขายที่บ้านอย่างเดียวห้างหึ่งยกเลิกมันก็บอกไม่เอาเผื่อห้างแบ่งเปอร์เซ็นต์เยอะ จนเขาไม่เหลืออะไร เนี่ยมากินตรงนี้ดีกว่าชามละ60 บาท ก๋วยเตี๋ยวเป็ดกันนี่จ้า ไปแดกบุฟเฟ่ต้องไปนั่งรอตั้งหลายชั่วโมงนะ อันนี้เขาขายมาตั้ง40 ปี ขายมาตั้ง40 ปี เนี่ย ไอ้ติ๊บมันไปตั้ง1,100ทวงคืน มันแดกบะหมี่เนี่ย10 ห่อ600ยังเหลืออีก400สั่งข้าวแกงพี่แขกขวัญข้าวมากินได้อีก2 วัน ก๋วยเตี๋ยวเป็ดมณิดา ตรงข้ามกับ ป้ายรถเมล์อินทรา ขายมา40 ปี อร่อย เนี่ยหนังเป็ดทอด ทอดมาแล้วมันเหมือนกับกากหมูอะอร่อย เราคนแก่อายุแล้วไปกินบุฟเฟ่ต์แล้วไม่คุ้มหรอก มันกินได้ไม่เยอะไง อร่อยมาก เจ้านี้เขาเจียวกระเทียมเจียวเก่ง เนี่ยดูกระเทียมเจียวแต่ สุดยอดเลย หนังเป็ดเขาก็อร่อย ก๋วยเตี๋ยวเป็ดมณีจา กินอย่างนี้คุ้มกว่า เนี่ยคุณดูสิ น่องเป็ดใหญ่ๆแม่ทวงเงินมันเกินมา1,000แม่มาซื้อก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยได้10 ถุง น่องเป็ด10 อัน แล้วของแค่นั้นเนี่ยที่กูให้มันใส่ถุงกูให้ตังค์มันไปตั้ง1,000อ่ะ ทิปมันไปตั้ง1,000อ่ะ แล้วที่กินนั่นกูจ่ายตังค์นะกูไม่ได้กินฟรีนะ กูจ่ายตังค์ไป270 726แล้วกูให้ไป1,000ทิปไปอีก274 บาท รู้หรือเปล่า ไม่ได้กินฟรีนะ มันโง่มันคิดไม่เป็นไง เนี่ยคุณผู้ชมดูแต่เนี่ยเยอะแยะกินได้ตั้ง3 วันเนี่ยเป็นถุงๆอยู่เนี่ยเห็นไหม กินได้ตั้ง3 วันเนี่ยคุณผู้ชมคิดดู ไอสัตว์กูให้ติ๊บไปตั้ง1,000ไอสัตว์ เขาเรียกโง่ไง มันถึงเป็นขี้ข้าเขาตลอดชีวิตไง เพราะมันไม่มีสมองไงมันก็เลยเป็นขี้ข้าเขาตลอดชีวิต นี่ ดื่มแทนน้ำทั้งวันเลยคุณผู้ชม สลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะ รับประทานแล้วจะทำให้ปากหายเหม็นเหงือกไม่อักเสบฟันขาวล้างกระพุ้งแก้มช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระช่วยในการย่อยอาหารและลดกรดในกระเพาะอาหาร ช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นโรคหัวใจช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็บำรุงผิวมีวิตามิน E วิตามิน B วิตามิน C และแคลเซียมค่ะรับประทาน10ห่อ100 200แก้ว1เดือนน้ำหนักลง10กิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงเป็นไฟเบอร์รสชามะนาวค่ะ 6 ห่อ 3,000 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวส่งฟรี10 ห่อ 5,000 ไม่ขายขายแค่ 1,500 ส่งฟรี14 ห่อ 7,000 ไม่ขายขายแค่ 2,000 ส่งฟรี30 ห่อ 15,000 ไม่ขายขายแค่ 4,000 ส่งฟรี ส่งได้300 ซอง300 แก้วนะคะเราขายส่งมีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ 100,000 คนส่งออกไปทั่วโลกนะคะตอนนี้หน้าร้อนซื้อของเราไปขายขายดีมากเลยนะคะแล้วก็อร่อยมากเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆนะคะรับประทานเนี่ยแม่ดื่มแทนน้ำทั้งวันแก้วนี้500 ml ครึ่งลิตรนะคะแม่ดื่มตั้งแต่ 11 โมงไปจนถึง 6 โมงเย็นเลย นะตกแก้วละ13 บาท ดื่มแบบนี้ทั้งวันเลยคุณผู้ชม แล้วมันสดชื่น มันทำให้เลือดเราไม่ข้นและเลือดมันไปเลี้ยงสมอง <coughs> เลือดไม่ข้นไง และอากาศมันร้อนไง2 แถม 4ก็นี่ไงอีควายช้างลากเย็บ ห่อนึง500 2 ห่อ เนี่ยไฟจีบอกคุณสวัสดีค่ะคุณลีน่าช่วยพูดเรื่องยาบ้า5 เม็ดให้ทีค่ะฆ่ากันทุกวันแล้วค่ะทางใต้ไม่เกี่ยวหรอก เขาหมายความว่า ถ้าเป็นผู้เสพ มีแค่ไม่ใช่ผู้ขายมีแค่5 เม็ดก็เอาไปรักษาไม่เอาไปติดคุกเพราะว่าติดคุกอ่ะ มันคุกมันล้นมันไม่มีที่จะให้ติดงบประมาณจะสร้างก็ไม่มี แต่ถ้าเป็นผู้ขายอ่ะ มีเม็ดเดียวก็ผิด แต่นี้ชาวบ้านเนี่ยมันไม่เข้าใจไง มันก็ไปตีความเป็นอีกอย่างหนึ่ง คือปัญหาตอนนี้คนมันล้นคุก คนมันล้นคุกไง คุกไม่มีให้ติด และยาบ้าตอนนี้มันถูกมากเพราะว่าพอมันมีกัญชาออกมาใช่ไหมเป็นถูกกฎหมายคนมันก็ไปใช้กัญชาหมด มันก็ไม่เสพยาบ้า แต่นี่ยาบ้ามันขายไม่ออก ที่เขาทำให้ขายไม่ออกให้ถูกก็เพราะเพื่อที่ว่าพ่อค้ายาบ้า มันจะได้ไม่มาค้ายาบ้ากันเพราะว่ามันกำไรไม่คุ้มไง กำไรนิดเดียวต้องมาถูกประหารชีวิตมันก็ไม่อยากทำ เดี๋ยวนี้เขาไม่ทำกันแล้วพวกยาบ้าอะไรเขาไปทำเว็บพนันออนไลน์กันแล้ว ทำเว็บพนันออนไลน์รวยเร็วที่มีเงินทีเป็นหมื่นล้าน โทษก็ไม่ประหารชีวิต ถ้าไม่โดนจับรวยกันเป็นหมื่นล้าน แล้วโดนจับโทษก็นิดเดียว เขาก็เลยไปทำเว็บพนันออนไลน์กันหมด อีพวกแม่ค้าออนไลน์ตั้งหลายเจ้านั่นน่ะ ที่รวยๆอวดรถหรู40-50 ล้านนั่นน่ะทำเว็บพนันออนไลน์ทั้งนั้น แต่มาขายอาหารเสริมอาหารเครื่องดื่มสุขภาพเพื่อฟอกเงิน บอกว่าใครเตะอยู่ไปค่ายทหารค่ายทหารเขาไม่มีหน้าที่ เขามีหน้าที่แค่ว่า ถ้าเป็นความผิดที่ทหารทำผิด แล้วไม่มี เอกชนร่วม ทหารก็ติดคุกทหารนะเขาไว้เก็บทหาร เขามีค่ายทหารเพื่อที่ว่า ไว้ฝึกทหาร เวลาเกิดสงคราม จะได้มีทหารไปรบ แล้วก็ไว้ ลงโทษทหารที่มันเกเร ไม่ได้มีหน้าที่ว่าต้องเอาพวกที่เสพยาไปไว้ค่ายทหารใช้สมองคิด แล้วตำรวจเขาก็ งานยุ่ง เงินเดือนก็น้อย ถ้าไม่มีหน้าที่ถ้าข่าวไหนไม่ดังเขาก็ไม่จับ นอกจากข่าวดังๆ อีที่ชื่อพีวีอ่ะมันบอกว่า กินเสร็จก่อนจะดีกว่ามันเลอะสกปรกอ่ะไม่ต้องดูอีสัตว์ผู้ดีก็ใส่หัวไปเลยอีเหี้ยไปไปไป ดัดจริต มากินมันเลอะสกปรกก็ไม่ต้องมาดูอีสัตว์ มาดูฟรีแล้วยังพูดมาก กู ก็กินข้าวของกูไป คุยกับคุณผู้ชมไป ขายของไป ถ้ากูมาทำให้มึงแล้วกูเก็บค่าตั๋ว จะได้แบบไม่ต้องทำอะไรเลยมานั่งคุยมันได้เงินไง อันนี้ไม่ได้เงิน พูดมากไอ้สัตว์ แต่จริตก็ใส่หัวไป รำคาญ มึงจะดูแบบเป็นงานเป็นการมึงต้องไปดูที่ช่องทีวีนู่นนั่นเขาเป็นงานเป็นการ เขาลงทุนจะเป็นพันล้าน ผู้ประกาศข่าวนั้นเขากินเงินเดือน นี่กูทำของกูเองไม่ได้แดกเงินเดือนใคร ก็ทำแบบสบายสบายอายุ65แล้ว มึงจะต้องให้กูแบบมาพูดต้องเล่าข่าวอย่างจริงจังไม่ต้อง กินแบบสบายสบาย สกปรกตรงไหนอีสัตว์พูดมากปากหมา ใส่หัวไปเลยดัดจริตไม่ต้องมาดูใส่หัวไปอีสัตว์ จำจากหมอสุนินหมอเทวดา สุนินเดนทัลคลินิก หมอเก่งที่สุดในประเทศไทย เราอะ แต่ทำธุระไปแจ้งความจับคน กลับมาถึงเหนื่อยๆยังไม่ได้กินข้าว เอามาเปิดร้าน แล้วก็สั่งอาหารมากินแล้วก็มาไลฟ์สด เข้าใจหรือเปล่าอีสัตว์ กูไม่ได้ว่างด้วย กูก็ไลฟ์ไปขายของไกลฝรั่งมาซื้อของกูก็ไปหยิบของให้เขา อีสัตว์ พูดมาก วันนี้ลูกเซนนี่สวย ไอ้สัตว์อีกตัวหนึ่งไอ้เหี้ยนั่นน่ะแป๊กเลย ไอ้เหี้ยนั่นแป๊กเลยแล้วมันเหี้ยไง สันดานเหี้ยสันดานไม่ดี พอดังเขาหน่อยลืมตัว ทะเลาะเขาไปทั่ว กลั่นแกล้งเขาไปทั่วหาเรื่องเขาไปทั่วใส่ร้ายเขาไปทั่ว กูก็รอกรรมสนองมันอยู่เนี่ย ไม่มีใครเขาเอามันแล้ว มึงคิดดูเด็ เอแคร์จัดงานวันเกิดขายบัตรใบละ999คนมาเป็นหมื่น มาดามฟินยังมาเป็นสปอนเซอร์ให้เอแคร์คิดดูเลย ขนาดมันเป็นแค่ เด็กอินฟลูเอนเซอร์ มึงคิดดูแล้วกัน ของมันนี่แป๊กเลยสมน้ำหน้า เพราะว่ามันเหี้ยมันคิดชั่วจิตใจมันเลว คิดชั่วไง เห็นแก่ตัวไง จิตใจมันเลวไง คนเขาหมั่นไส้เขา <coughs> ไม่ยุ่งกับมัน นี่ค่ะ สดชื่น เนี่ย สลิมนิ้งไดมอนด์เบอร์รี่ชามะนาว เนี่ยเป็นกล่องก็มี กล่องนึงมี10 ซองชงได้10 แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอล คนเป็นเบาหวานความดันกินได้ไม่ได้ผสมแป้ง5 กล่อง 2,500 ขายแค่1,000 เดียวส่งฟรี สลิมลิงไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่5 กล่อง 2,500 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวส่งฟรีชงได้10 ซอง10 แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลรับประทานก่อนนอน8 ชั่วโมงมันจะดีท็อกล้างลำไส้พุงยุบรับประทาน12 กล่อง120 220 แก้วน้ำหนักลง10 กิโล ไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลง สลิมดิ้งเฟปปูชิโน่กาแฟผสมส้มยูสุ กล่องหนึ่งมี10 ซองชงได้10 แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ คุมหิวอิ่มนาน8 ชั่วโมง5 กล่อง 2,500 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวส่งฟรี12 กล่อง 2,000 ไม่ขาย 6,000 ขายแค่ 2,000 ชง120 220 แก้วคุมหิวอิ่มนาน8 ชั่วโมงค่ะ นี่อร่อยมากสดชื่นมาก อากาศร้อนๆอย่างนี้นะ ดื่มอย่างเงี้ยสดชื่น อันนี้ค่ะ